ครับมิตรหมอแคนแฟนลำเพลินครับนี่ครับเฮามากินข้าวกินปลากันเด้อครับยามมื้อเช้านี่พี่น้อง แนวกินกะมากมายหลายอย่างครับ บ่ว่าจะเป็นต้มเป็นผัดนะครับผมมีทอดตีนไก่ด้วยพี่น้องนี่
ตีนไก่ไปชอบกินตีนกูก็ได้ครับ
นี่ใจเย็นครับผมเดี๋ยวติดเหลืองครับ นี่แหละพี่น้องมากินข้าวกินน้ำน้ำกันครับมื้อนี้เขาก็สิมีโปรแกรมเดินทางนะครับ ไป ทำบุญกันนะครับผมพาตะโยไปทำบุญ
ใครคือตาโย
เดี๋ยวให้เพิ่นใช้เสียงครับแต่งตัวไปเรียบร้อย
ไม่เรา ให้น้องตักไปชุดไปนั่งกินโซฟาก็ได้นะ
อืม
เอาให้น้องตักกับข้าวแบ่งไปจานนึง
แม่นอยู่ครับ ไปเตะจากกันละ
ธนาเอาจานมาตักแบ่ง
พี่น้องเบิ่งในพี่น้อง
ข้าวไป โซฟา
ผัดกะเพราแซ่บๆ
ไม่ต้องยืน
ผัดกะเพรายั่ว
ขาดอีกคน สอง
ห้องน้ำ
เรามีกันกี่คน
ๆพี่น้อง
ตับเพียบไหมเต๊ะ
แซ่บขนาดนั้นพี่น้อง
เอาเฮ้ยมึงลืมน้องชายกูได้ยังไงเนี่ย อีกก็ช่วงตักข้าวไปไหนวะเอาตักข้าวไปเลยนะ
ไอ้ธนา
พี่ไปไหน
ถือไปเก็บรถอ่ะ
ห่วย
เนาะ
โอ้ มึงจะไม่เป็นเต๊ะกินได้ไงวะ ซีมอซอซีบอ
อิ่มสล็อตแล้วพี่เกล
แล้วมันคือรวยเหรอ มันคือใครรวย
แมน สั่งให้แมนได้อยู่ก็คือ
อิ่มสล็อต
อิ่มเลย หิวอยู่บ่
ต้มพี่น้องต้มต้ม
วิถียูทูบเบอร์
ไม่ใช่ยูทูบเบอร์
เดี๋ยวก็มือนึงแดกข้าวมือนึง พูดด้วยปากเคี้ยวข้าวอีกต่างหากเลย พี่พูดถึงมาแล้วพี่
แซ่บหลายๆพี่น้องข้าวเข่า ก็ไม่ดีนะครับ กับย้ำมือเลี้ยงเด้อไปพบไปพ่อกันนะครับ สาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับ ตลาดรวยทรัพย์นะครับผม ผู้ใดไปกะเห็นหน้าเห็นตากันนะฝากทักทายกันนะพี่น้อง
เดี๋ยวอย่าไปหาพี่นนท์อีก
เอาผมจะไป ให้กำลังใจครับหมอลำ
ถึงบ่ล่ะ
ได้ไหม
มีแต่จามเท่านั้น
นะครับเราจะเตรียมตัวเพื่อที่จะไปเล่นคอนเสิร์ตนะครับคอนเสิร์ตอะไรคอนเสิร์ตของแท้ของแท้ของแท้ว้าอะไรว้าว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 อะไร ไป ตอนนี้เจเจอยู่นู่นเลยเจเจกำลังตีกลองนะครับนู่น
ผัดกะเพราสูตรโบราณพี่น้อง
กี่ปีครับ สูตรนี้มีกี่ปีแล้วครับ
มื้อเช้า
เดี๋ยว แต่งลง
พี่น้องเบิ่ง ผมมักซ้อนบ้านนี้ขนาด ยาวดิ
บ้านนะครับ คนข้างๆก็ไม่มี
เป็นยูทูบเบอร์ท่านหนึ่ง ไม่พูดดีกว่า ออกสื่อ
เป็นยูทูบเบอร์ที่สกปรกมาก เดี๋ยวนี้อะไรใหม่นะ แจ็คกี้โป ใครไม่เข้าพวก
ข้าวเสร็จแล้วเราก็มาหาของหวานกินเลยพี่น้อง โอ้โห ดูเลยพี่น้อง นะครับ
กล้วยไม่ใช่เหรอ กล้วย กล้วยต้มแล้วเหรอ ต้มกล้วย
อุ้ย ขนม อันนี้กระรอกว่ะ นี่ครับ นกกระจิบ เนี่ย
โอ้ พี่น้องก็กินข้าวแล้วก็ออกมาย่างเล่นข้างนอกครับ วันนี้ไปเป็นบ้านพี่โยนะครับผม พอดีมื้อวานมีงานเลี้ยงงานวันเกิดนะครับผม ก็เลยได้มานอนบ้านเพิ่นนะครับนี่ แบบมีบ่อปลานะครับ บ่อปลาทอง บ่อปลาทอง ปลาบัวนะครับผม เป็นบรรยากาศรอบๆ บ้านนะครับ หมู่บ้านที่สวยนะครับพี่น้อง เบิ่งความกว้างของหมู่บ้าน โอ้สวยพี่น้องบ้าน นะ บรรยากาศนะครับ นี่ครับ มาบ้าน <coughs> อันนี้เป็น บ่อปลานะครับ อีก บ่อหนึ่งนะครับผม พาพี่น้องมาเบิ่งปลานะพี่น้องนี่ <coughs> ผมสิให้อาหารมันนะครับ เก็บครับ การให้อาหารน้องนะก็เทใส่ตะกร้าครับพี่น้อง มันสิอยู่ในวงมันนี่ นี่ตัวสวยๆอะพี่น้อง บักหอยนะพี่น้อง นี่ก็เรียกบักหอย เป็นน้ำมันบักหอยเชอรี่สีทองนะครับเดี๋ยวมัน กำลังเป็น ลูกมันนะครับ มีทั้งบ่อน้อยบ่อใหญ่นะครับ ผู้ใดสนใจนะครับ เพิ่นกะมีจำหน่าย นะครับผม สวยครับปลาทอง เอาพี่น้องคลิปนี้ไว้ส่ำนี้คลิปหน้าว่ากันใหม่ครับ ผมสิพาไปหม่องใดมื้อนี้กะ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้พี่น้องมีความสุขความเจริญ ร่ำรวยสวยงามกันทุกคนครับ